นะครับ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  นะครับ นะครับวันนี้นะครับจะก็มากินข้าวเย็นนะครับ
ครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาชีพในชุมชนกันนะครับ ขอให้ช่างกบแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมช่างกบครับ เป็นช่างตัดผม เสริมสวยอยู่ที่ลำวาครับ
ครับทำไมถึงเลือกอาชีพช่างตัดผมครับ
มันเป็นอาชีพที่ว่าผมมาตอนเด็กๆผมชอบ เห็นชอบดูช่างตัดผมเขาตัดผมครับ ซึ่งก็มีความชอบอยากจับปัตเตอร์เลียนตัดอะไรแบบเนี้ยครับ อยากตัดผมให้เขา
ครับมีใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำอาชีพนี้ไหมครับ
มีครับเมื่อก่อนช่าง ตัดผมอยู่แค่ในลาดแค่แถวข้างโรงเรียนบางวิน ไอดอลเลยนะ
การเริ่มต้นทำอาชีพนี้ยากหรือง่ายครับ
เละๆมันก็ยากเหมือนกันนะแต่ว่า พอว่าเราตัดไปเรื่อยๆมันจะเกิดความเคยชินนะซึ่งเราจะทำได้เรื่อยๆขึ้นเอง
งานประจำวันของช่างตัดผมมีอะไรบ้างครับ
งานประจำ ก็มีแบบตัดผมโกนหนวดยืดผม ทำสี สระใดก็ได้ครับ คือเมื่อก่อนเรียนแบบช่างเสริมสวยมาเลยครับ
อ๋อ
ทำผมยิ่งก็ได้เหมือนกัน
อุปกรณ์อะไรที่สำคัญที่สุดในการทำงานครับ
ก็มันก็ใหญ่ๆหลักๆมันก็จะเป็นพวกแบตเตอเลี่ยน กรรไกร หวี พวกไดร์เป่าผมพวกเจลเซ็ตผมอะไรแบบเนี้ย
ก็ การ บริการลูกค้าต้องใส่ใจเรื่องอะไรบ้างครับ
ต้องใส่ใจเรา เหมือนกับเรานึกถึงตัวเราเองนะเหมือนกับเราไปตัดผมใช่ไหมที่ร้านเขา เราก็อยากให้ช่างตัดให้เราสวยๆอ่า ซึ่งอันนี้เราก็เหมือนกันพอเข้ามาเข้าร้านเราก็อยากตัดให้เขาได้ดูสวยดูดีเหมือนกัน
ข้อดีของอาชีพช่างตัดผมมีอะไรบ้างครับ
ข้อดีคือมันเป็นงานส่วนตัว เหมือนกับเราได้อยู่บ้านทำงานตัวเอง ได้มีเวลาว่างกับครอบครัว ซึ่งก็มันอิสระกันเราสามารถทำอาชีพนี้ได้จนแก่เลยอะจนอายุแก่อายุมากก็ยังทำได้
แล้วข้อเสียของอาชีพช่างตัดผมมีอะไรบ้างครับ
ก็ เหมือนกับบางทีลูกค้ามามากเราต้องใช้เวลากันนั้นมัน ยื่นเรายื่นตัดผมอยู่นานกัน บางวันตัดตั้งแต่เช้าจนมืดก็คือว่าต้องยื่นอย่างเดียวเลย อ่า
แล้วก็ รายได้ถือว่าพอได้ไหม
รายได้ก็ถือว่ารายได้ดีเลยแหละเพราะว่า มันก็แล้วแต่บางวันนะบางวันก็ ลูกค้าเยอะก็ได้เยอะครับแต่มันก็จะมีบางวันบ้างที่ว่าลูกค้าน้อยๆก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ได้บายเลย
มีช่วงไหนที่ทำงานหนักหรือท้าทายที่สุดบ้างครับ
ช่วงเพิ่งตัดผมเล็กๆเนาะครับช่วงที่ว่าเปิดร้านอยู่ที่บ้านแม่ ช่วงนั้นลูกค้าเยอะมาก คือว่าเรา เหมือนกับไม่ค่อยได้มีเวลาพักเลยช่วงแรกๆครับ
ช่วงโควิดหรือเหตุการณ์พิเศษอาชีพนี้ได้รับผลกระทบอย่างไรครับ
ช่วงโควิด โคก็ปิดร้านเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนั้น เขาให้ปิดอยู่พักหนึ่งกันซึ่งอันพอมาทีหลังก็ แฟนแฟนท้องอย่างเงี้ยทีก็คือปิดไปช่วงนั้นอยู่พักหนึงครับ
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในการทำอาชีพนี้ครับ
เหมือนกับเราตัดผมให้ลูกค้าไปแล้วใช่ไหม ลูกค้าชอบลูกค้ายิ้มเห็นยิ้มเห็นในจกตึงยิ้มเลยวันนั้นเลยครับ ลูกค้าชอบตึงลูกค้าตัดไปแล้วตึงก็กลับมาตัดแล้วซ้ำๆมันเนี่ยครับ
อยากฝากอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจอยากทำอาชีพช่างตัดผมบ้างครับ
อืม เหมือนถ้าว่า เราต้องมีความชอบด้วยครับเพราะว่ามันต้องอาศัยความชอบด้วย อันเนี้ยครับ กับการฝึกฝนเนี่ยเราฝึกประจำมันก็ชำนาญขึ้นเองครับ
ก็การสัมภาษณ์ก็ยึดไว้เพียง
หลายวันแล้วกันในห้อง
ครับเจ๊ครับผมทำเจ็ดเลยทำเจ็ด
เฮ้ยรู้แล้ว
ใครอินเสิร์ตนะครับ
เรียนรุ่นเดียวก็ได้แต่มันตกได้แต่ว่าตกเทลำบากนี่ ตก2 ปี ไปเรียนรุ่นเดียวก็เรียนอยู่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง